สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้ก็จะมี EP โปรโมชั่น EP ที่ 4 นะจ๊ะ จะเป็นองค์ละ 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ทั้งโอนและเก็บปลายทางนะคะ มีค่าส่ง 50 บาททุกบ้านเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆนะคะสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่6นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่7นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่11นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่12นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่21นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่22นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่23นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่24นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่30นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่37นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่40นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่42นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่44นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่44นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่45นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่45นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่46นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่46นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่47นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่47นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่48นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่48นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่49นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่49นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่50นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่50นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่51นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่51นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่52นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่52นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่53นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่53นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่54นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่54นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่55นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่55นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่56นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่56นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่57นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่57นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่58นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่58นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่59นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่59นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่60นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่60นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่61นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่61นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่62นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่62นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่63นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่63นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่64นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่64นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่65นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่65นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่66นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่66นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่67นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่67นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่68นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่68นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่69นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่69นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่70นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่70นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่71นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่71นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่72นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่72นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่73นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่73นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่74นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่74นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่75นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่75นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่76นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่76นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่77นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่77นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่78นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่78นะคะ ต่อไปก็เป็นรายการที่79นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่79นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่80นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 80 นะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระนะคะ ทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆนะคะสนใจก็โทรมาสอบถามนะคะ จะได้ที่เบอร์โทรนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ EP โปรโมชั่น EP ที่ 4 จ้า